อ่าก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ปุญญากาโมนะผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนาะนั่นก็คือรุ่นไตรมาสนะผมเนาะก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับผมเนาะไม่ได้มีตัวอย่างห้าพิมพ์มาให้ได้ชมเนาะวันนี้ก็จะเอามาให้ได้ชมนะครับผมทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับผมเนาะ ว่าเหรียญจริงเป็นยังไงครับผมสวยงามไม่สวยงามนะผมเนาะสำหรับท่านที่อยาก เช่านะผมเนาะ รุ่นไตรมาสนะผมเนาะอยากรู้ว่าพิมพ์ไหนถูกใจไม่ถูกใจนะผมเนาะมาดูพิมพ์ที่หนึ่งดีกว่าเนาะ ผม เอามาให้ดูแต่ละพิมพ์นะครับวันนี้นะครับนี่ พิมพ์แรกเลยนะครับผมอ่ะซูมดีกว่านี่นะผม เป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับผมเนาะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะผมเนาะนี่พิมพ์เดียวกันกับหลวงพ่อคูณนะผมเนาะนี่อย่างนี้เลยนะผมเนาะรูปทรงเหรียญนะผมเนาะ ชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะผมเนาะผมก็มีแบ่งปันทุกพิมพ์นะครับผมเนาะท่านไหนชอบ พิมพ์แบบไหน รายการอะไรนะครับผมเนาะผมมีแบ่งปันนะครับผมเนาะ ชอบเนื้อไหนรายการไหนนะครับนี่ดูข้างหน้านะผมเนาะนี่นี้เลยนะผมเนาะพิมพ์เดียวกันเนาะ กับหลวงพ่อคูณอ่ะมาดูข้างหลังนะผมนี่ นี่จะเป็นยันแบบนี้นะผมเนาะ นี่ ชอบไม่ชอบพิจารณาเอานะผมเนาะสำหรับรุ่นนี้นะผมเนาะ มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับผมเนาะ แล้วแต่ท่านไหนชอบแบบไหนนะผมเนาะแต่ละท่านก็ชอบไม่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะ มาดูนะผมพิมพ์ที่สองนะผมเนาะ นี่เลยนะผมปั๊บ นี่นะครับผม เป็นพิมพ์นั่งพานนะผมเนาะโภคทรัพย์นะผมเนาะนี่รูปแบบเหรียญหลวงพ่อพัดเต็มองค์นั่งพานนะผมเนาะนี่ อย่างนี้เลยนะผมสวยงามทุกพิมพ์นะผมเนาะผมมองว่า สวยทุกพิมพ์น่าเก็บนะครับผมเนาะ ห้าพิมพ์นะครับผมเนาะนี่รายการรุ่นผมก็ยังเหลือนะครับผมเนาะ ชอบพิมพ์ไหนผมก็มีแบ่งปันนะครับผมเนาะทักเข้ามาสอบถามได้ผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับผมเนาะอ่ะ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยดูนะครับ ความสวยงามนะผมเนาะดู นี่นะครับผมพิมพ์ที่สองเนาะ โภคทรัพย์นะผมเนาะอ่า ไปแบบเร็วๆนะผมเนาะอ่ามา ดูพิมพ์ที่สามนะผมเนาะนี่ นี่เลยนะผมพิมพ์ที่สาม นี่นะผมเป็นพิมพ์หลวงปู่ ทิมนะครับผมเนาะคอเอียงนะผมเนาะพิมพ์นี้นะ เห็นครับหลวงพ่อจะคอเอียงเนาะนี่ รุ่นนี้จะมีแบบห่วงเทียมนะผมเนาะห่วงเทียมต้องไปสุ่มเอานะผมเนาะเพราะเป็นรายการสร้างน้อยนะผมแบบที่เป็นห่วงเชื่อมเนาะ ก็ต้องไปลุ้นเอาว่าท่านไหนจะได้เพราะสร้างน้อยนะผมเนาะห่วงเชื่อมเนาะ นี่บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์นี้ว่าพิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ พิมพ์ปูพิมพ์คอเอียงนะผมเนาะอ่ะมาดูข้างหลังดีกว่านะครับ นี่นะผมข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเนาะ เออผมไม่มีบล็อกนิยมมาให้ดูนะผมเนาะนี่ครับ บล็อกนิยมยังไงครับผมรุ่นนี้น่าเก็บอีกอย่างเนาะมีลูกเล่นนะผมเนาะแต่ละพิมพ์แต่ละรายการเนาะ เนี่ยครับบุญญานะผมเนาะนี่แต่ แต่ถ้านิยมจะเป็นบุญยะนะครับผมเนาะตรงยาเนี่ยจะไม่มีครับจะมียะกับยานะครับผมนี่ผมมีตัวอย่างให้ดูนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะนี่ แต่เหรียญนี้เป็นบุญญากาโมนะผมแล้วจะมีบางเหรียญที่เป็นบล็อกข้างหลังจะเป็นบุญยะนะผม บุญยะกาโมเรามียากับยะนะครับผมเนาะ อ่า ต้องหาศึกษาดูนะผมแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกก็มีลูกเล่นกันไปนะผมเนาะ ได้ข้อมูลมาผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเนาะ นี่นะครับผม อ่ามาดูพิมพ์ต่อไปนะผม พิมพ์ที่สี่นะผมนี่เลยนะผม นี่ เป็นพิมพ์ เสมาเสือคาบแก้วเนาะ เสือคาบแก้วก็มีรุ่นที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นพิมพ์นี้แล้วเนาะ พิมพ์เสือคาบแก้วเนาะแต่จะมีรุ่นเป็นของรุ่นไตรมาสเนาะพิมพ์เดียวกันกับเสือคาบแก้วนะดูครับรูปทรงเหรียญครับนี่ ดูครับ ความสวยงามครับผมเนาะ ชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะครับผมเนาะดูดิ ความสวยงามแต่ละพิมพ์แต่ละรายการนะครับดูดิ นี่ อย่างนี้เลยนะครับผมเนาะ ข้างหลังเนาะ นี่ ท่านไหนชอบพิมพ์ไหนก็หาเก็บพิมพ์นั้นนะครับผมเนาะ แต่ละพิมพ์ก็มีความสวยงามอยู่ใน ตัวนะครับนะครับผมเนาะ ชอบพิมพ์ไหนเก็บพิมพ์นั้นนะครับผมมาดูอีกพิมพ์สุดท้ายนะผมเนาะ นี่นะครับผม เป็นพิมพ์หลวงปู่เอี่ยมนะผมวัดหนังนะผมเนาะนี่ หลายท่านก็จะเคยเห็น พิมพ์หลวงปู่เอี่ยมเนาะนี่อย่างนี้เลยนะผมเนาะนี่ สวยงามนะผมน่าเก็บน่าสมทุกพิมพ์นะผมเนาะแต่ละพิมพ์ที่ผู้สร้างจัดสร้างก็มีแต่ เกจิดังแต่ละท่านเลยนะผมเนาะแต่ละอาจารย์นะผมเนาะ นี่ครับทางผู้สร้างก็ได้จัดสร้างนะผม พิมพ์แต่ละพิมพ์ก็ ดังอยู่แล้วนะผมเนาะนี่ ดูเถอะผม ของเกจิที่ทรงคุณค่าแต่ละ อาจารย์อยู่แล้วนะผมเนาะนี่ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะ ชอบพิมพ์ไหนหาเก็บพิมพ์นั้นนะครับผมดูนะครับ นี่มีให้ลุ้นทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะผมเนาะ นี่นะครับผม ห้าพิมพ์กันเลยทีเดียวนะผมเนาะ สวยงามนะผมเนาะแล้วก็วิธีปลุกเสกก็ดีเนาะ ปลุกเสกในโบสถ์ด้วยครับรุ่นนี้เนาะวิธีเข้มขลังเนาะวิธีใหญ่เนาะ หลายท่านได้ดูก็จะรู้นะครับผมเนาะสำหรับรุ่นไหนที่เป็นอาจารย์ป๋องสุพรรณจัดสร้างก็ยิ่งใหญ่แล้วเนาะพิธีใหญ่ทุกรายการอ่ะมาดูข้างบนครับ เป็นแต่ละเนื้อแต่ละรายการดีกว่าข้างบน นี่ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับเงินเงินบริสุทธิ์ครับ มันก็คล้ายกันนะครับผมนะผมไม่อยากเอามา กันนะผมว่ามันคล้ายๆกันนะผมก็เอาตัวอย่างให้ได้ดูแต่ละเหรียญแต่ละเนื้อรายการเนาะ ชอบเนื้อไหนรายการไหนทักมานะผมเนาะ ผมมีแบ่งปันทุกรุ่นทุกรายการนะผมเนาะสำหรับรุ่นไตรมาสนะผมเนาะ นี่นะผม ชอบเนื้อไหนรายการไหนก็ลองทักมาดูครับผมนี่ เห็นครับตัวอย่างแค่นี้ครับผมเนาะ สวยงามทุกพิมพ์ทุกรายการนะผมเนาะ รุ่นไตรมาสหกสามเนาะ ก็ แต่ละรุ่นที่ อาจารย์ป๋องสุพรรณสร้างก็รอนานนะผมงานออกมาก็คุ้มค่าทุกรายการนะผมเนาะ อ่า เอามาให้ดูตัวอย่างได้ชมเพียงเท่านี้เนาะครับวันนี้เนาะ อ่าก็ขอขอบคุณพี่ๆเป็นเพื่อนทุกคนนะผมที่เข้ามาติดตามและรับชมนะผมเนาะสำหรับท่านที่ติดตามช่องแล้วนะผมก็ขอให้รวยเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะผมเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามช่องเลยผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ